ว่าที่พ่อแม่ป้ายแดง ส่องหกคู่รักดาราอุ้มท้อง เตรียมต้อนรับเบบีปี หกห้า มีหลายคู่ที่รอเตรียมคลอดรอวันหนูน้อยออกมาดูโลกในเร็วๆนี้กันแล้ว แต่ในขณะที่บางคู่ก็เป็นท้องสองกำลังจะกลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกน้อยกันอีกครั้ง แต่งานนี้จะมีใครกันบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ อันดับ หก แนนนี่ภัทรานันท์และกันปวิน คู่รักสาย healthy ดาว TikTok ที่มีผู้ติดตามอย่างมากมาย อย่างนักร้องสาวแนนนี่เกอริเบอรี่ และแฟนหนุ่มนอกวงการอย่างหนุ่มกัน ที่โชว์ความหวานและความแซ่บผ่านสื่ออยู่ตลอด ซึ่งช่วงปลายปีที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ได้จับมือเข้าประตูวิวาห์พร้อมตำแหน่งคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงไปเป็นที่เรียบร้อย เพราะตอนนี้สาวแนนนี่ก็กำลังอุ้มท้องลูกคนแรกอยู่ แถมยังมีกำหนดคลอดในเร็วๆนี้อีกด้วย แต่จะน่ารักน่าชังแค่ไหนก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ อันดับ ห้า เจนนี่รัชนกและยิวฉัตรมงคล คู่นี้หลังจากออกมาประกาศว่าตั้งท้องลูกสาวคนแรก ก็ได้เข้าพิธีสมรสกันไปเมื่อช่วงปลายปี หกสี่ ที่ผ่านมานี้เช่นเดียวกัน ในขณะที่ตอนนี้สาวเจนนี่เองก็ท้องโตขึ้นทุกวัน และมี plan ที่จะคลอดในอีกไม่ช้านี้ และถึงแม้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา คุณแม่คนสวยจะโดนดราม่าอย่างหนัก แต่ก็ยังคงยิ้มสู้และผ่านเรื่องราวเหล่านี้มาได้ แถมก็ยังอวดความหวานกับหนุ่มยิวที่คอยดูแลเอาใจใส่อยู่ตลอด เป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ที่ใจแกร่งสุดๆเลยล่ะค่ะอันดับ สี่ เกี่ยวก้อยขวัญกวินและโยดนุ มาถึงนักแสดงสาวสวยอย่างสาวก้อย ที่เมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ก็ได้เข้าพิธีวิวาห์กับแฟนหนุ่มนอกวงการอย่างชื่นมื่นไปเป็นที่เรียบร้อย และเพียงไม่นานเธอก็ได้ออกมาประกาศว่ากำลังจะมีเบบีผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ในช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้เอง เรียกได้ว่ารวดเร็วทันใจสุดๆ เป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงไม่ทันไร ก็กำลังจะกลายเป็นคุณพ่อคุณแม่กันแล้ว น่ายินดีอย่างมากจริงๆค่ะ อันดับ สาม เอส ศศิการและดอมโดมินิก นักร้องสาวรุ่นใหญ่อย่างเอส ศศิการและสามีนอกวงการอย่างดอมโดมินิก ที่หลังจากมีลูกสาวสุดน่ารักด้วยกันไปแล้วหนึ่งคน เธอก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีอีกครั้งว่ากำลังตั้งท้องลูกชายคนที่สอง แถมเธอยังบอกว่าไม่คิดว่าจะมีโอกาสตั้งท้องอีก พอหลังจากที่ทำ ไอ ซี เอส ไอ ไปหลายครั้ง แต่ก็ไม่เคยสำเร็จ แต่ท้ายที่สุดแล้วเธอก็กลับได้ลูกชายคนที่สองมาโดยวิธีธรรมชาติ ท่ามกลางความยินดีของเพื่อนๆที่คอยลุ้นไปด้วยอย่างมากมายเลยทีเดียว อันดับ สอง ดิวอลิสลาและเซบาสเตียน คู่รักอินเตอร์สุด fierce สำหรับนางร้ายหน้าสวยอย่างสาวดิวอลิสลาและแฟนหนุ่มนักธุรกิจนอกวงการอย่างเซบาสเตียนที่คบหาดูใจกันมาเพียงหนึ่งปีก็ได้มีการทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานท่ามกลางทะเลทรายสุดโรแมนติกเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาก่อนที่นักแสดงสาวจะออกมาประกาศอีกครั้งว่าเธอกำลังตั้งท้องและจัดงานเลี้ยงยินดีต้อนรับเบบีอย่างอบอุ่นเรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีและน่าประทับใจด้วยไม่น้อยเลยล่ะค่ะ อันดับหนึ่ง บีมกวีและออยอธิพร คู่รักสุดหวานชื่นที่กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกแฝดสองอย่างน้องทีและน้องพีที่ตอนนี้กำลังอยู่ในวัยจ้ำม่ำและแสนสนไม่ใช่เล่นเลยล่ะค่ะแถมก็ยังมีแฟนคลับคอยติดตามไม่ใช่น้อยเลยด้วยแต่ทว่าล่าสุดหนุ่มบีมและภรรยาสาวก็ได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นที่ว่าพวกเขากำลังจะมีแฝดอีกหนึ่งคู่จนเหล่าแฟนๆและเพื่อนๆแห่เข้ามาแสดงความยินดีอย่างมากมายงานนี้คู่แฝดน้องก็คงจะน่ารักน่าชังไม่ต่างจากแฝดพี่อย่างพี่ทีและพี่พีแน่นอน